อพอลโล มันอยู่ตรงนั้น เออ นั่นไง ฮะ แล้วสิ มันวิ่งหนีไปแล้ว เฮ้ย ตะโกนเสียงดังแบบนั้นถึงมันจะเป็น ghost ก็ต้องวิ่งหนีอยู่แล้ว อพอลโล พอตเตอร์ นายจากวันนี้ต้องเป็นผู้ช่วยสินะ แล้วชื่ออะไรล่ะ ฟินแม็กเคครับ นายถูกไล่ออก ใครบางคนเคยกล่าวไว้ว่าการค้นพบวิญญาณคือความสำเร็จของมนุษย์ที่เทียบเท่ากับการลงจอดบนดวงจันทร์ ไม่รู้เรื่องเลยแฮะ วิลเลียม เอวินิว ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนแล้วสิ คือว่าขอผมถามทางหน่อยครับ นายจะไปที่นี่เหรอ มันเป็นที่อยู่อพาร์ตเมนต์ของผมนะครับ มันถูกเรียกว่า Ghost Town เป็นสถานที่อันตรายที่ ghost โผล่มาบ่อย คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นได้ต้องไม่ธรรมดานะ ผมไม่รู้หรอก ถ้าไม่มีอะไรสำคัญ อย่าไปดีกว่า ใบสมัครตามอินเทอร์เน็ตมัน ไม่เป็นไรครับ ผมมาที่นี่เพื่อที่จะเป็น Ghostbuster ผมตัดสินใจเข้าโรงเรียนม.ปลายหลักสูตร Ghost ในสัปดาห์หน้าแล้ว อีกอย่างผมไม่มีเงินที่จะไปอาศัยคนเดียวได้ ทางนี้สินะ เวละแบตเตอรี่มันตืดชาร์จทำการชาร์จทำการชาร์จ วิญญาณเท่ากับพลังงาน นี่คือการค้นพบที่เป็นจุดเริ่มต้นของทั้งหมด ในศตวรรษที่ 20 หมอที่อเมริกาได้ทำการทดลองขึ้น ช่วงเวลาที่มนุษย์ตาย น้ำหนักมันเปลี่ยนไปงั้นเหรอ เขาพบว่าเมื่อมนุษย์ตาย น้ำหนักจะถูกลดลงราว 21 กรัม มีการศึกษามากมาย เพื่อทดสอบสมมติฐานนี้ 21 กรัมที่หายไปคือวิญญาณ และแล้วโลกก็เปลี่ยนไป ด้วยการปฏิวัติทางไสยศาสตร์ ตัวตนของวิญญาณจึงได้ถูกชี้แจงไว้อย่างชัดเจน ปกป้องวิญญาณ หยุดใช้วิญญาณกับเครื่องใช้ไฟฟ้า วิญญาณสร้างจากพระเจ้า ยุคที่โรคภัยมีผลต่อวิญญาณ มารักษาโดยตั้งเป้าไปที่จิตวิญญาณของเรากัน รับใบปลิวด้วย หือ อย่างที่เคยพูดกันไว้ รับสมัครรูเมทอาศัยที่ออฟฟิศสินะ ที่นี่สินะ อย่างที่ใครพูดแดกดันเอาไว้ การค้นพบวิญญาณคือความสำเร็จของมนุษย์ที่เทียบเท่ากับการค้นพบพลังงานอะตอม หือ อะไรกัน Ghost อุ๊ย อย่าขยับ หืม ถ้าแกขยับฉันจะฆ่าเจ้านี่ ถ้าเข้ามาใกล้ฉันจะฆ่า แบบนี้เองสินะ แบบนี้เองอะไรกันเล่า ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น หืม ไม่ อย่าขยับฆ่าละ จะทำอะไรของเขาน่ะ <gasps> Ghost เมื่อก่อนอันแสนนาน มีเพียงผู้คนที่จิตวิญญาณแข็งแกร่งถึงมองเห็นได้ แต่ปัจจุบันนี้มนุษย์ได้ทำความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีด้านวิญญาณ ทำให้ตอนนี้สามารถมองเห็นโกสต์ได้ โชคดีจริง ฉันไม่เคยเห็นตัวเป็นๆมาก่อนเลย นอกจากในทีวี Ghostbuster วิญญาณที่บริสุทธิ์มาจากร่างกายมนุษย์เหมือนกับเป็นพลังงานดิบ ถ้าใครบางคนตายด้วยความรู้สึกด้านลบ พลังงานที่เหลืออยู่กับบุคคลนั้นจะกลายเป็นวิญญาณที่ชั่วร้ายที่เรียกว่า Ghost เข้าใจละ นายเป็นคนใหม่ที่นี่ไม่ใช่หรือไง ฉันจะนำทางไปเอง หืม รู้ได้ยังไงเนี่ย ก็แค่ใช้ตรรกะการสังเกต แล้วก็สัญชาตญาณอีกนิดหน่อย Ghostbuster คือคนที่กำจัด Ghost ที่ชั่วร้าย อย่างที่คิด เมืองนี้สุดยอดเลย ได้เจอกับ Ghostbuster ในเวลาสั้นๆ ผมออกจากบ้านเพื่อที่จะเป็น Ghostbuster แต่นายถูก Ghost จับเป็นตัวประกัน มันคงไม่เหมาะกับนายแล้วล่ะ นั่นแหละปัญหาเลย ผมเป็นโรคกลัว Ghost อ๋อ โรคที่ขยับตัวไม่ได้เมื่อเห็น Ghost สินะ เมื่อก่อนผมได้เห็น Ghost กำลังกินอยู่ ทั้งที่เป็นโรคกลัว Ghost นายก็ยังอยากเป็น Ghostbuster น่าสนใจดีนะ บางทีคงไม่ถึงกับเป็น Ghostbuster หรอก แต่ผมได้ตัดสินใจไปแล้ว คิดง่ายๆอ่ะ ดีแล้ว งอม ไม่เป็นไรหรอกตราบเท่าที่วิญญาณยังคงเคลื่อนไหวได้ วิญญาณเคลื่อนไหว แล้วทำไมกินยาไปเยอะขนาดนั้นน่ะ พวกนั้นเป็นวิตามิน เกลือแร่ โปรตีน ไขมัน แล้วก็กลูโคส ฉันต้องได้รับสารอาหารที่สำคัญในครั้งเดียวนะ มาเลย มื้อเที่ยงมานิดหน่อยแล้วด้วย นี่เป็นที่อยู่ของผมสินะ เอียด เดี๋ยวสิ เดินตามใจชอบแบบนี้มันจะดีหรอ พูดอะไรแปลกๆจังนะ หืม ทำตัวเหมือนอยู่บ้านตัวเองเถอะ ถ้านี่เป็นบ้านของนาย งั้นหมายความว่ารูมเมทของผมก็คือ ฉันไม่ได้มีนิสัยแปลกๆ โดยพูดว่าทำตัวเหมือนอยู่บ้านของตัวเองเถอะในบ้านของคนอื่นหรอกนะ อ่ะ เธอเป็นผู้หญิงแปลกๆ ที่คิดแต่เรื่องทำความสะอาดกับทำอาหาร นั่นเป็นเป้าหมายในการใช้ชีวิตของเธอเลยแหละ ถ้าทิ้งสิ่งของไว้บนพื้น เธอได้เก็บกวาดเรียบแน่ ระวังไว้ด้วย แม่ของฉันเป็นเจ้าของบ้าน และแม่ก็บอกว่าการทำความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของงาน อีกอย่างที่นี่เต็มไปด้วยความทรงจำของพ่อ เพราะงั้นฉันถึงต้องทำความสะอาดมันไว้ งั้นก็คือที่นี่สินะ ออฟฟิศที่รับสมัครรูมเมทมาอาศัยได้ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ในฐานะ Ghostbuster สุดยอดเลย นายคงไม่คิดจะอาศัยอยู่ที่นี่หรอกนะ เอ๊ะ ว่าเขาไม่ค่อยได้ทำงานหรอก ทำให้ไม่ได้จ่ายค่าเช่ามา8 เดือนแล้ว เฮ้ จ่ายค่าเช่าแล้วก็ทำงานสิ เมื่อก่อนเขาก็ทำงานหนักเลยนะแต่นายรู้เรื่องเทลส์หรือเปล่า ฉันรู้เรื่องนั้นนะ Ghostbuster ที่เป็นดั่งนักเป่าปี่คนนั้น ชื่อที่มาจากเรื่องเล่านักเป่าปี่แห่งเมืองฮาเมลิน โน9ไพเปปเปอร์ และนั่นก็คืออพอลโลคุง ล้อเล่นน่ะ คนที่ไม่เอาไหนแบบนี้เนี่ยนะ มันน่าเศร้าที่ต้องพูดถึงนะ ที่ฉันเป็นแบบนั้นก็เพราะฉันทำงานหนักเกินไป แต่วันนี้ต้องมีคนมาตามคำขอไม่ใช่เหรอ ฉันปฏิเสธคำขอไปเองแหละ เฮ้ ไปทำงานสิ ไม่มีเงินไม่ใช่เหรอ เงินเงินเงิน วิญญาณของนายช่างไร้ค่าจริงๆ เมื่อกี้ฉันเพิ่งไล่ออกผู้ช่วยของฉันไป และพอมาอ่านคำขอ ก็มีแต่เรื่องน่าเบื่อ เมื่อวิญญาณของนายไม่เคลื่อนไหว ร่างกายก็จะไม่เคลื่อนไหว ร่างกายไม่ได้เคลื่อนไหวเองหรอกนะ นี่มันสร้างความรำคาญมากนะ เร็วเข้าไปทำงานแล้วจ่ายค่าเช่า ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีคนอื่นอยากเช่าอพาร์ตเมนต์นี้แล้วนะ ไม่เป็นไรได้ไงครับ แปลกจังนะ หืม เธอบอกว่าไม่ต้องจ่ายค่าเช่าก็ได้ แล้วใครจะอยากจ่ายกันล่ะ นายนี่แปลกคนจริง ฉันไม่เชื่อหรอก เขาต้องมีอะไรอยู่แน่ เชื่อ มันก็ดีอยู่ แต่ผมไปละ ผมไม่ชอบเอาเปรียบความใจดีของคนอื่น <laughs> ท่าทีใช้ได้เลยนี่ การเคลื่อนไหววิญญาณของนายดีมากเลย ใช่แล้วล่ะ ปัง หืม ที่คุณไม่อยากยอมรับคำขอ หืม มีแขกมาด้วย หรือว่า คุณจะไปที่อื่นกันเหรอคะ โมนิก้า พรัม ไม่ ผมไม่ได้ออกไปที่อื่นหรอกครับ <laughs> วิญญาณของนายเคลื่อนไหวอยู่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ ให้เธอเข้ามาสิ เอ๊ะ มันน่าสนใจดี แต่นายต้องช่วยฉัน ได้เลย ประวัติแนะนำตัวนี่มันอะไร เรียนข้ามชั้น เข้ามหาลัยดนตรีที่มีชื่อเสียง พ่อเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ คนแบบนี้มีอยู่จริงสินะ และคำขอของเธอคืออะไร แมนชั่นผีสิง ghost มักโผล่ออกมาบ่อยที่บ้านของฉันค่ะ แบบนี้เอง งั้นในกรณีนี้ หมายความว่าไงในกรณีนี้ ซาซาซา อาศัยอยู่คนเดียวเหรอครับ ค่ะ พ่อของฉันทำงานที่ต่างประเทศ และแม่ก็ไปอยู่กับพ่อ คอย ghost ให้โผล่มาจากข้างนอกไม่ดีกว่าหรอ ไม่ ถ้าพวกเราทำแบบนั้น ghost อาจจะไม่ออกมา มันคงมีเรื่องฝังใจกับโมนิก้าอยู่ การที่มันเกิดขึ้นบ่อยแบบนั้น นายคิดว่าไงล่ะ ความเกลียดชังจากการถูกฆ่าเหรอ แต่ฉันไม่ได้ฆ่าใครนะคะ แปลกจังนะ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรก็ถูกเกลียดได้แบบนี้ ฮะ ฮะ จำนวนอะไรขนาดนี้เนี่ย เธอถูกเกลียดเพียบเลย สิ่งที่เธอมีคือความสวยและความฉลาดแล้วก็รวยด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้คนเราเกลียดได้ แม้ว่าเธอจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม ความอิจฉาไงล่ะ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะ ไม่ยุติธรรม แกเป็นคนเดียวที่มีความสุข ไม่ยุติธรรม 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 โกรธ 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 ฆ่า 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 โอ้ย เหนื่อย พลังงานที่เกิดจากความอิจฉา มันขยายใหญ่มาก ในโซเชียลมีเดียก็มีคนพวกนี้อยู่ไปทั่ว งั้นก็พยายามเข้าล่ะ ฉันขอฝากเธอกับนายด้วย เอ๊ะ ให้ผมดูแล ghost มากขนาดนี้เลยนะ อันตรายไปแล้ว สิ่งที่อันตรายไม่ใช่ ghost มันคือสภาพทางจิตวิญญาณของมนุษย์ ถึงจะบอกว่าให้ฉันดูแลเธอก็เถอะ แล้วฉันจะทำยังไงกับพวกมัน กรี๊ดฮะ ฮะ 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 ช็อกอะไรอยู่ มันทำให้เสียโอกาสนะ ขอโทษ พลังที่ขับเคลื่อนด้วยความรักจะสร้างเรื่องน่าตกใจที่ยิ่งใหญ่ได้ วิทยาศาสตร์พิสูจน์มาแล้วนะ ว้าว พูดเรื่องอะไรของนาย ฝึกฝนวิญญาณของนายให้มากเข้าไว้ ฝึกฝนวิญญาณ อยากเป็น Ghostbuster ไม่ใช่หรือไง <laughs> ใช่แล้ว ความฝันของฉันคือการได้เป็น Ghostbuster มันช่วยไม่ได้ มันช่วยไม่ได้ที่จะกลัว Ghost แต่ตอนนี้สำหรับตอนนี้ต้องไปที่ทางออกให้ได้ เอาละ ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรมสักนิด ไอ้กระจอกแบบนั้น อยากจะเป็น Ghostbuster นั่นเป็นความฝันในอนาคตของเขา อนาคต เฮ้ย เขามีอนาคตเหรอ ไม่ยุติธรรม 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 ไอ้กระจอก ไอ้กระจอก ไปฝึกฝนวิญญาณของแก แล้วก็กลับมาซะ เอ๊ะ มาทางนี้ว่าแต่มันหมายความว่าไง ฝึกฝนวิญญาณ ฝึกฝนวิญญาณ สิ่งพิเศษที่ถือกำเนิดมาจากการปฏิวัติทางไสยศาสตร์ เคลื่อนไหววิญญาณของนาย แล้วแบกรับมัน ทำให้เหมือนกับการขยับกล้ามเนื้อ ทำให้มันหนักกว่า 21 กรัม แล้ววิญญาณของนายจะแข็งแกร่งขึ้น ปรากฏการณ์ตัดผ่าวิญญาณ พลังด้านบวกจะลบล้างพลังด้านลบ นักเป่าปี่แห่งเมืองฮาเมลิน ฉันได้ยินอย่างชัดเจนเลย เสียงของโกสที่หายไปเป็นเสียงที่เหมือนกับการเป่าปี่ ตัวอื่นหนีไปแล้ว เมื่อกี้คืออะไรน่ะ ทำได้ยังไง โดยพื้นฐานแล้ว มันเป็นปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์ ทำตามวิญญาณของนาย แล้วเคลื่อนไหวไป พลังงานจะถูกปลดปล่อยออกมาเอง ใช้วิทยาศาสตร์กำจัด ghost นี่คือ Ghostbuster สินะ ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าหรอก เอ๊ะ ที่นี่มี ghost อยู่เยอะมาก แต่เมื่ออพอลโลมาถึง พวก ghost ต่างก็กลัว และไม่มาที่บ้านอีกเลย ฉันถูกใช้เป็นหมาเฝ้าบ้าน พวกผู้หญิงก็ชอบทำแบบนี้เสมอแหละ แล้วเรื่องการทำงานล่ะ เขาคงผ่านเรื่องในอดีตหนักมากนะ เขาเป็นคนที่เด่นมาก เพราะงั้นถึงมักถูกใช้งานและถูกอิจฉาจากคนอื่น การเป็นคนเด่นดังนี่ไม่ง่ายเลยนะ เพราะงั้นตอนนี้ถึงได้ทำตัวเหลวไหลสินะแอด ขอบคุณที่ช่วยฉันตอนนั้นนะคะ มาทำอะไรที่นี่เหรอครับ ฉันมีตั๋วคอนเสิร์ตอยู่2 ใบ ฉันก็หวังว่าจะหาใครสักคนไปด้วย เอ๊ คุณช่วยเอาตั๋วอันนี้ไปให้คุณอพอลโลได้ไหมคะ หา ไปคอนเสิร์ตกับอพอลโล มีอะไร ไม่มีอะไร สำหรับนายน่ะ ไปหรือไม่ไป จิตวิญญาณจะบอกคุณเอง ไม่ยุติธรรม แกเป็นคนเดียวที่มีความสุข ไม่ยุติธรรม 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 โกรธ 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 ฆ่า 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 โอ้ย เหนื่อย